ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลนะครับพี่น้องที่อยากจะติดตามเราผ่านทางโลกโซเชียลจัดไปครับ Facebook Instagram TikTok Twitter แล้วก็ YouTube ที่ช่องแชมป์จัดไปนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องที่ผมสัญญาคุณผู้ชมไว้ว่าเดี่ยวไมโครโฟนซึ่งหลายคนบอกว่าคนนี้เป็น genius แล้วก็จริงๆกลัวมากเลยถ้าพี่โน้ตไปเห็นเนี่ยโชว์สิบสี่นี่อาจจะจัดหนักจัดไปโดนใจยิ่งกว่า บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องการตายเนี่ย การที่คุณไม่ได้เกิดมาเลยเนี่ยเป็นบุญที่สุด ไม่มีความทุกข์อะไรเลยซึ่งซึ่งจะมองจากมุมนั้นก็สามารถมองได้นะครับแต่ไหนๆเราเกิดมาแล้วอ่ะ ถ้าเกิดมาแล้วเราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ที่สุด เราควรจะทำอย่างไรมันมีเรื่องราวของนักกีฬาคนหนึ่งน่าสนใจมากครับเป็นโกที่ หล่อที่สุด ดังที่สุดแล้วก็มีแฟนสวยที่สุดแต่ล่าสุดครับดันออกมาบอกว่าเขาเป็นเกย์ครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาออกมาบอกว่าเขาเป็นเกย์เนี่ยจะได้เสียงปรบมือเหมือนกับยืดอกพกถุง ยืดอกเปิดใจแต่ทำไมอีเก้กาซิยาส บรรลัยเพราะเรื่องเกย์ very very น่าสนใจ
อีเก กาซิยาสโกที่เล่นให้เรอัลมาดริดนานกว่า ยี่สิบห้า ปี อยู่ดีๆก็ทวิสต์หวังว่าคุณจะเคารพสิ่งนี้นะ ผมเป็นเกย์ ถ้าใครเคยติดตามข่าวกีฬามานานจะรู้ว่ากาซิยาสเคยสร้างช็อตเด็ด จูบกับนักข่าวสาวหลังจากไปพาทีมชาติ Spain คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบ ที่แอฟริกา สาวคนนั้นคือซาร่า คาบาเนโร คบกันมา สิบเอ็ด ปี และมีลูกสองคน แต่คู่นี้เพิ่งแยกทางกันเมื่อปีที่แล้ว หลายคนตั้งคำถามว่าเลิกกันเพราะอะไร พอกาซิยาสทวิสต์ว่าเขาเป็นเกย์ปั๊บ หลายคนก็เริ่มมองว่าเลิกกันเพราะรสนิยมโกเปลี่ยนไปไง แล้วยังมีโหมเทฟืนใส่ไฟ กาเลสปูโย อดีตกัปตันทีมบาร์เซโลนาที่ซี้กับกาซิยาสมานาน ออกมาทวิตเล่นมุกต่อว่าได้เวลาที่คุณจะบอกเรื่องของเราแล้วอีเก ช็อตนี้ทำให้คนเริ่มสงสัยว่าสรุป มันเป็นเรื่องจริง หรือเหมือนปูโยกำลังเล่นมุก ก่อนที่จะได้บทสรุปจากสื่อ Spain ว่าการกระทำของกาซิยาสบน Twitter เป็นการตอบโต้สื่อบางแห่งที่ปั้นข่าวว่าเขาแอบคบกับสาวๆมากมาย จนทำให้ชีวิตรักเสียหายทำให้เขาทนไม่ไหวออกมาทวิตว่าผมเป็นเกย์เลยแล้วกัน ประชดซะงั้น แต่การคิดจะพูดแต่พูดแบบไม่คิดทำพินาศเลยครับ ลูซี่บอนนักบอลสาวทีมชาติอังกฤษเชือดไม่หยาบ แต่เด็ดขาดมากกว่า การทวิตของกาซิยาสและปูโย นั่นคือการแสดงว่าทั้งคู่ขาดความรู้ สังคมต้องให้การศึกษาและเปิดใจพูดคุยเรื่องของรสนิยมให้มากกว่านี้ ความหมายบ้านๆคือ คนที่เล่นมุกแบบนี้ไร้การศึกษาขาดความรู้ ส่วนเกย์จริงๆ จอร์จคาวาโย นักบอลออสเตรเลีย ซึ่งเป็นผู้เล่นอาชีพคนเดียวในโลกที่กล้าเปิดตัวว่าเป็นเกย์ออกมาทวิตต่อว่าทั้งกาซิยาสและปูโยว่า กาซิยาสและปูโยกำลังดูเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นโจ๊ก มันน่าผิดหวังมากๆ ที่ผมเป็นเกย์จริงๆ จะเข้าใจดีว่าการเปิดเผยตัวตนเป็นสิ่งที่ทำยากมาก การได้เห็นผู้เล่นระดับตำนาน เอาวิธีนี้มาเล่นมุก เป็นอะไรที่ขาดความเคารพอย่างสิ้นเชิง คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์นักบอลชื่อดังเล่นมุกเกย์สร้างความเสียหายให้ชุมชนเกย์อย่างมาก สุดท้ายกาซิยาสออกมาทวิตว่าบัญชีโดนแฮ็ก ผมขอโทษ และขอโทษคนที่เป็นเกย์ คนส่วนใหญ่ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าโดนแฮ็ก ทั้งหมดนี้เป็นบทเรียนสำคัญว่า ทั้งคนเสนอข่าวและคนเสพข่าวนั้น เราแทบเชื่ออะไรไม่ได้เลย แต่ความเศร้าของสังคมคือ หลายคนอยากเสพเรื่องเท็จที่สนุกมีสีสัน มันๆ มากกว่าความจริงที่โหดร้าย และสื่อเองแม้จะทราบว่าเรื่องที่เสนอไม่จริงหรอก แต่ได้เรตติ้ง ถ้ายังเดินบนถนนสายนี้ต่อ ความเจริญจะไม่รอ